สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมธนพัฒน์อัครเกียรติศิลป์หรือเล้งจากบริษัท Panda Property จะมาแนะนำอาชีพอาชีพหนึ่งที่สามารถทำรายได้ได้จริง และเราสามารถกำหนดสถานที่และเวลาในการทำงานได้ด้วย และที่สำคัญเราสามารถทำงานควบคู่กับอาชีพประจำได้ด้วยนะครับ นั่นก็คืออาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำคำนี้มาบ้างแล้ว และหลายท่านอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่ทราบว่ามันทำงานยังไง ทำไมถึงอยากทำอสังหาริมทรัพย์กันนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับความหมายของคำว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์ และขั้นตอนการทำงานรวมถึงทำยังไงเราถึงจะได้รายได้จากอาชีพนี้กันครับ ต่อไปนะครับ ผมจะขออธิบายคำว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์พูดง่ายๆก็คือเราเป็นตัวกลางระหว่างเจ้าของทรัพย์กับทางผู้ซื้อ เรามีหน้าที่ดำเนินการธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการซื้อขายทรัพย์นั้น ตั้งแต่การรับทรัพย์ การการตลาด การโฆษณา การหาลูกค้า การเดินสินเชื่อให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการเตรียมเอกสารในวันโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินนะครับต่อไปขั้นตอนในการทำงานของเรานะครับหนึ่งก็คือเราจะต้องหาทรัพย์ เพราะว่าทรัพย์คือรายได้ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการออกไปหาทรัพย์ สอง เอ่อ การตลาด การลงโฆษณาในเว็บไซต์ต่างๆ หรือตามติดป้ายต่างๆ อันนั้นก็เป็นหน้าที่เราด้วยนะครับ สาม ก็คือการพาลูกค้าเข้าชมทรัพย์นั้นๆนะครับ แล้วก็ปิดการขาย ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการเดินสินเชื่อ เราก็จะต้องทำการยื่นสินเชื่อกับธนาคารต่างๆ ให้ทางผู้ซื้อด้วยนะครับ ถ้าเผื่อว่าสินเชื่อผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องดูแลเรื่องการเตรียมเอกสาร การโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดิน ให้จนจบกระบวนการเลยนะครับ เราถึงจะได้ค่านายหน้านะครับทีนี้เราทราบแล้วว่านายหน้าคืออะไร กระบวนการทำงานของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เป็นแบบไหน ต่อไปเรามาทราบถึงข้อสำคัญที่สุดแล้วครับ รายได้ที่เราจะได้รับจากการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ รายได้ของการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ย โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาทรัพย์ที่เราขายไป อย่างสมมุติว่าเราขายทรัพย์ราคา สองล้านบาท ค่านายหน้าที่เราจะได้จากเจ้าของทรัพย์เนี่ยก็คือ หกหมื่น บาทนะครับ ในส่วนของรายได้นั้นนะครับ เราจะแบ่งออกมาเป็นสองกรณีก็คือ หากทรัพย์นั้นมีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งล้านบาท เราจะคิดค่านายหน้าที่ สามหมื่น บาทนะครับ ส่วนในกรณีที่ทรัพย์นั้นมีมูลค่าเกินกว่า หนึ่งล้านบาท เราจะคิดที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาทรัพย์ที่เราขายออกไป นะครับ อย่างสมมุติว่าในกรณีที่ เอ่อ เราไปรับห้องเอื้ออาทร มาประมาณสักราคา ห้าแสน บาท อย่างเงี้ยครับ ถ้าหากว่าเราจบการขายได้ปิดเรียบร้อยได้ปั๊บ เราจะได้เงินที่ สามหมื่น บาท แต่ถ้าเผื่อว่าในกรณีที่เราไปรับทรัพย์คอนโดมาหรือบ้านมาในราคา สอง ล้าน ถ้าหากว่าเราปิดการขายได้หรือมีการโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยเนี่ย เราจะคิดที่ หกหมื่น บาท คือ สามเปอร์เซ็นต์ ของ สอง ล้าน นะครับผม สำหรับเงื่อนไขของบริษัท Panda Property นั้น หากถ้าเราได้ค่าคอมมาจากเจ้าของทรัพย์เนี่ย หกหมื่น บาท บริษัทจะแบ่งเป็น เอ่อ ให้ตัวแทน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และทางบริษัท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างสมมุติว่า หกหมื่น บาทเนี่ย เอ่อ ตัวแทนก็จะได้ทั้งหมด สามหมื่นหกพัน บาท แล้วก็บริษัทจะได้ สองหมื่นสี่พัน บาท คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมบอกเลยนะครับ อาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นั้น มีความท้าทายนะครับ แล้วก็ เอ่อ รายได้ดี นะครับ เราสามารถที่จะแบ่งเวลาของเราเองได้ว่าวันนี้ฝนตกรถติด เราไม่อยากออกไปไหน เราอยากทำงานอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะครับ ถ้าวันนี้ คุณยังไม่ตัดสินใจไม่เป็นไรครับ ลองคิด ลอง ทบทวนดูว่า คุณอยากทำอาชีพเสริมอะไร แต่ถ้าวันนี้ คุณตัดสินใจที่จะร่วมงานกับเรา ผมยินดีดูแลนะครับ เรามีทีมงาน เรามีระบบที่ช่วยดูแลคุณ ในทุกขั้นตอนนะครับ คุณหาทรัพย์เราช่วย โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไร ลงทุนแค่แรงอย่างเดียว นะครับ เรามีระบบที่ดีในการดูแลคุณ นะครับ เอ่อ เราจะไปกันเป็นทีม เราจะดูแลกันเป็นทีม ทีมสำเร็จเราก็สำเร็จ ดังนั้นผมหวังว่า ทุกท่านในวันนี้ จะมาร่วมงานกับทีม Panda นะครับ เราจะโตไปด้วยกัน หากติดอะไรเราคุยกัน เราเป็นครอบครัว Panda ครับ ขอบคุณครับ